ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ทางจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ได้มีการจัดกิจกรรมทาสีนะคะ ตีเส้นทางม้าลาย รณรงค์สร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนในการใช้ทางม้าลายนำค่ะ ว่าที่พันตรีอนิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ได้มีการนำส่วนราชการภาคเอกชน คณะครู นักเรียนโรงเรียนเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ และประชาชนชาวจังหวัดอำนาจ เข้าร่วมเฮ็ดกิจกรรมทาสีตีเส้นทางม้าลาย ณ บริเวณถนนด้านหน้าโรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ ตำบลบุง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้น้องๆ นักเรียนและประชาชนทั่วไปใช้ทางข้ามม้าลายในการข้ามถนนเพื่อความปลอดภัย ด้วยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ขอให้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดอำนาจเจริญ พิจารณาจัดกิจกรรมร่วมกัน รณรงค์สร้างจิตสำนึกและสร้างเครือข่ายเกี่ยวกับการใช้ทางม้าลาย ภายใต้หัวข้อ ยานพาหนะทุกคันหยุดตรงทางม้าลาย คนเดินเท้าใช้ทางม้าลายและทางข้ามทุกครั้ง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดอำนาจเจริญ จึงได้มีการจัดกิจกรรมทาสีตีเส้นทางม้าลาย ที่บริเวณ ด้านหน้าโรงเรียนเมืองอำนาจเจริญ ตำบลบุงนะคะ เพื่อเป็นการรณรงค์สร้างจิตสำนึกและสร้างเครือข่ายเกี่ยวกับการใช้ทางม้าลาย สืบเนื่องจากแต่จากเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นวันที่สูญเสียแพทย์หญิง วรารักษ์ สุภวัฒน์จริยากุล หรือหมอกระต่าย แพทย์ผู้ชำนาญการด้านจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ได้มีการประสบอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ชนขณะเดินข้ามทางม้าลายจนเสียชีวิต ในการนี้ค่ะ คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดให้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมของทุกปีเป็นวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนน โดยมีการมอบหมายให้กรมป้องกันการบรรเทาสาธารณภัยจัดกิจกรรมรณรงค์พร้อมกับศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดทุกจังหวัด เพื่อสร้างการรับรู้ สร้างความตระหนักในเรื่องความปลอดภัยทางถนน และปฏิบัติตามกฎจราจรให้แก่ประชาชนทั่วไป รวมถึงหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน มูลนิธิ สมาคม และองค์กรภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อลดปัญหาอุบัติเหตุการจราจรให้น้อยลง รวมถึงการลดอัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนำค่ะ